ทีมของทางเพื่อไทยเขาจะแจ้งนะเขาแจ้งข่าวต่อนักข่าวนะครับผ่านกลุ่มไลน์ของพรรคว่าวันนี้นะครับ คุณเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรค ได้มอบหมายให้ทางด้านทนายความไปยื่นฟ้องเอาผิด นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ที่ศาลอาญาในเวลา 10 โมงเช้าวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะมีการยื่นฟ้องในฐานความผิดใดบ้างนะครับ แต่ก็น่าจะมีหมิ่นประมาทนะฮะ ก็แน่นอนฮะมาจากสาเหตุที่นายชูวิทย์ ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนกล่าวหา คุณเศรษฐามีปัญหาเกี่ยวกับความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ในกรณีการซื้อขายที่ดินย่านถนนสารสินอ้างว่ามีพฤติการหลบหลีกการเสียภาษีอากรต่อรัฐเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งผู้บริหารในบมจ.แสนสิรินะครับนี่ครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับตอนที่คุณชูวิทย์ ได้แถลงแฉเนี่ยนะฮะ หนึ่งก็คือคุณชูวิทย์ก็มีเรื่องราวเกี่ยวพันมากับคุณเศรษฐาตั้งแต่ต้น
อืม
นะสอง คุณชูวิทย์ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาได้ทำมาตอนที่เป็นผู้บริหารในแสนสิริเนี่ยผิดกฎหมายข้อใดบ้าง
อืม
นะฮะได้แต่แบบเรียบเคียงว่าทำให้รัฐเสียรายได้ที่ควรจะได้521 ล้านใช่ไหมเอาเข้าจริงๆเนี่ยผิดกฎหมายตรงไหนนะครับแล้วคุณชูวิทย์ก็โบยต่อไปว่าอ่ะเดี๋ยวจะไปร้องกลต.ต่อไป
อืม ครับ
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ นี่ แล้วก็ เรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตสว บอกว่าจากการติดตามการแถลงข่าวของนายชูวิทย์เรื่องการซื้อที่ดินแสนสิริสมัยคุณเศรษฐานะครับ คุณเรืองไกรบอกว่าข้อกล่าวอ้างของนายชูวิทย์ทำให้แสนสิริต้องชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์และฝ่ายกฎหมายนะครับพรรคเพื่อไทยก็ออกมาชี้แจงด้วยซึ่งการชี้แจงยังมีข้อเท็จจริงที่ ไม่ค่อยชัดจึงมีมูลเหตุที่ควรแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไปซึ่งหน่วยงานที่ควรทำเรื่องนี้คือคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานเพราะมีระเบียบวาระที่ 4.1 ที่จะประชุมเกี่ยวกับเรื่องนายกอยู่แล้วในเช้าวันนี้นะฮะ นายเรืองไกรก็จะไปร้องขอให้คณะกรรมาธิการชุดนี้สอบหาข้อเท็จจริงก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภาในคราวถัดไปซึ่งน่าจะเป็นหลังวันที่ 16 สิงหาคมดังนั้นผมจะไปร้องเรียนเพื่อขอให้กรรมาธิการดำเนินการดังต่อไปนี้นะเรียกเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงนี้จากนายชูวิทย์มาพิจารณานะเรียกเอกสารเกี่ยวกับการจดทะเบียนโอนซื้อขายที่ดินแปลงนี้จากสำนักงานที่ดินที่เกี่ยวข้องทุกรายการพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ เรียกเอกสารเกี่ยวกับการทำสัญญาจะซื้อจะขายรายงานการประชุมเอกสารการจดทะเบียนโอนซื้อขายที่ดินนะฮะเอกสารใบสำคัญประกอบการลงบัญชีเอกสารการจดจำนองที่ดินเอาทั้งหมดแหละฮะ ของแสนสิริที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรียกเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์มีการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีธุรกิจเฉพาะก่อนโอนที่ดินมาให้ผู้ถือหุ้นถูกต้องตามโครงตามความในฐานะประมวลรัษฎากรมาตราที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับเรียกเจ้าพนักงานที่ดินที่ทำธุรกรรมมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทำนิติกรรมในที่ดินแปลงนี้มีการคิดภาษีถูกต้องหรือไม่เชิญผู้ขายที่ดินทุกรายมาให้ถ้อยคำว่ามีการซื้อขายกันตามที่บมจ.แสนสิริให้ข่าวหรือไม่นะครับก็ที่เขาบอกเขาแบ่ง จ่ายภาษี12คน12วัน คุณเรืองไกรบอกเรียกมาให้หมดทุกคนเลยนะฮะ เล่นใหญ่เลยฮะ
นี่
นี่
ในขณะเดียวกันฮะทางฝั่งของ จะบอกว่าทางฝั่งของเพื่อไทยก็ตอบโต้ก็ว่าได้นะใน Facebook ของนรวิทย์ล่าแหล่งบัญชีรายชื่อของเพื่อไทย เขาโพสต์เอาไว้สรุปความก็คือว่า จงใจปิดข้อมูลการได้มาต่างวันกันของเจ้าของที่ดิน เพื่อเปิดช่องตีเศรษฐาหรือไม่ เขาพยายามจะอธิบายว่าทำไมคือชูวิทย์พยายามจะบอกว่าการโอนขายที่นั้นทำกัน12วันนะไม่ทำกันในวันเดียว12วันจาก12รายเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเสียภาษี500กว่าล้านบาทแต่นรวิทย์บอกว่า ย้อนไปถึงตั้งต้นก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นเจ้าของ12คนที่เขาซื้อกันต่างวันกันหรือเปล่าทำไมคุณไม่บอก นรวิทย์พูดแบบนี้ นะฮะว่า ถ้าพิจารณาคำสั่งของสรรพากร 14 พฤศจิกายนปี 43 ข้อ 4 วงเล็บ 2 กรณีการขายที่ดินที่มีผู้เป็นเจ้าของที่มีผู้เป็นเจ้าถือกรรมสิทธิ์รวมกันหลายคนในการเสียภาษีเงินได้จะเสียกันอย่างไรนั้นจะเห็นได้ว่าตามคำสั่งของกรมสรรพากรนี้เขาให้ดูตอนได้มาของเจ้าของที่ดินว่าเจ้าของที่ดินแต่ละคนได้มาในวันเดียวกันหรือต่างวันกัน กล่าวคือถ้าเจ้าของที่ดินแต่ละคน ได้ที่ดินมาในวันเดียวกันในการขายที่ดิน ไม่ว่าเจ้าของที่ดินแต่ละคนจะขายในวันเดียวกันหรือต่างวันก็ตามเจ้าของที่ดินทุกคนต้องเสียภาษีในหน่วยเดียวกันก็คือต้องเสียในนามห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนหรือในนามคณะบุคคล แต่ถ้าเจ้าของที่ดินแต่ละคน ได้มาต่างวันกันในการขายที่ดิน ไม่ว่าแต่ละคนจะขายในวันเดียวกันหรือต่างวันกันก็ตามการเสียภาษีของเจ้าของที่ดินแต่ละคนต้องแยกกันเสียหรือต่างคนต่างเสียฉะนั้นถ้าพิจารณากรณีของเจ้าของที่ดินทั้ง12คนที่ขายที่ดินให้กับบริษัทแสนสิริ เมื่อข้อเท็จจริงฟังเป็นที่ยุติได้ว่าเจ้าของที่ดินทั้ง12คนได้มาต่างวันกันเช่นนี้เจ้าของที่ดินแต่ละคนต้องเสียภาษี คนละหน่วยกันก็คือต่างคนต่างเสียซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของกรมสรรพากร นี่นะฮะผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์น่าจะรู้ข้อเท็จจริงและรู้ถึงการมีอยู่ของคำสั่งของกรมสรรพากรนี้อยู่แล้วแต่ในการแถลงข่าวของชูวิทย์จะสังเกตได้ว่าข้อเท็จจริงในส่วนนี้ชูวิทย์ได้แต่เอามือลูบๆคลำๆเท่านั้นแต่ไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้ผมจึงไม่แน่ใจว่าการที่ชูวิทย์ไม่พูดถึงเรื่องนี้เป็นการจงใจปกปิดข้อมูลเพื่อเปิดช่องตีเศรษฐาหรือไม่เพราะถ้าชูวิทย์พูดถึงการได้มาของเจ้าของที่ดินทั้ง12คนที่ได้มาต่างวันกันแล้วนะฮะจะไม่สามารถกล่าวหาเจ้าของที่ดินทั้งหลายได้เลยว่าเลี่ยงภาษี คุณนรวิทย์กำลังจะบอกว่าเจ้าของที่ดินเนี่ย12คนนั้นเนี่ยเขาได้ที่ดินมาต่างวาระกันคือคนละวันกันนะฮะฉะนั้นเมื่อตอนที่เขาขายเนี่ยให้กับชูวิทย์เนี่ย เขาขายต่างวันกันก็ได้ แล้วก็ต่างคนต่างก็ไปเสียภาษี ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นคำถามที่ย้อนกลับไปที่คุณชูวิทย์ว่า คุณชูวิทย์ก็ต้องตอบ ว่าเจ้าของที่ดินทั้ง12เจ้าเนี่ยเขาได้มาซึ่งที่ดินผืนนี้เนี่ย ต่างวันกันหรือเปล่าอย่างที่คุณนรวิทย์โพสต์เอาไว้นะ
อืม
ถ้าต่างวันกันแล้วเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะโอนต่างวันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเสียภาษีอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะสรรพากรเคยมีคำสั่งนี้มาแล้วมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าวันนี้ชูวิทย์ก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ด้วย นะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนว่าคุณชูวิทย์ตัดตอนเพียงแค่ว่าโอนต่างวันกัน
ใช่
โอนมาให้แสนสิริเนี่ยต่างวันกัน12คน12วันเลยแต่มันต้องย้อนกลับไปดูที่มาด้วยอันนี้ของนรวิทย์ล่าแหลงนะฮะ
ถึงบอกนะว่าคุณชูวิทย์ยังมีความไม่ชัดอยู่เยอะนะฮะยังมีความไม่ชัดอยู่เยอะแล้วก็เหมือนกับมีมูลเหตุมาจากความไม่พอใจที่ทางแสนสิริไม่ซื้อที่ของตัวเองหรือเปล่านะฮะก็เลยออกมาแบบโอ้โหแถลงข่าวใหญ่โตนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมฮะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะเห็นข่าวแล้วนะครับว่า